สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเจ้า วันนี้มาพบกับรายการมาฟังตังเพ้กับน้องเบนเซ่สาวพะเยานะเจ้าซึ่งนี่ก่อนออกจากบ้านหลายคนเนี่ยก็ได้ฟังข่าวสารบ้านเมืองก่อนเดินทางมายาการหรือว่ามาเรียนกันเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาอยากรู้ข่าวในจังหวัดพะเยาของเฮาแล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องไปดูที่สื่อท้องถิ่นนะเจ้า สื่อท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะนำเสนอประเด็นในพื้นที่ เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีนะเจ้าเพื่อประโยชน์ของคนในพื้น พื้นที่ สื่อท้องถิ่นในแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีทั้งหนังสือพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์นะเจ้าแต่ว่าในยุคปัจจุบันตีโซเชียลมันเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของเฮาแล้วเนี่ยสื่อท้องถิ่นก็ต้องปรับตัวไปตามยุคสมัยนะเจ้า อย่างวันนี้เฮาก็จะพาไปดูสื่อท้องถิ่นที่ชื่อว่าเพจสายด่วนคนพะเยานะเจ้า ถ้าดูสิ่งที่เพจได้รายงานมานี่แล้วเนี่ยก็จะมีทั้งข่าวอุบัติเหตุ ปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่น การแจ้งเตือนภัยพิบัตินะเจ้าหรือว่าเกี่ยวกับสุขภาพโรคภัย ซึ่งทุกข่าวเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อคนในท้องถิ่นเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเรามาดูการทำงานของสื่อในท้องถิ่น ความเป็นสื่อท้องถิ่นของเพจนี้แล้วนั้นเนี่ย ยังจะต้องปรับปรุงอยู่หน้อยหนึ่งอะเจ้าในเรื่องของการโพสต์เนื้อหาที่บ่ได้เกี่ยวกับจังหวัดพะเยาเนาะแล้วก็บ่ได้มีการบอกในแคปชั่นว่ามันเป็นที่ไหนแล้วก็เกิดอิหยังขึ้นนะเจ้าซึ่งเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประชาชนที่ได้รับข่าวสารนะเจ้า แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นประชาชน ที่เสพข่าวสารแล้วเนี่ยเราก็จะต้องตรวจสอบที่มาของข่าวนั้นให้ดีตัวนะเจ้า สำหรับวันนี้รายการมาฟังตังเพ้กับน้องเบนเซกะ ขอตัวลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า